สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับ FC ทุกๆคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายในคลิปที่2นะครับงวดประจำวันที่24 เดือน 10 2565 นะครับคลิปนี้ก็มัดรวม3นอยนะครับพี่ๆ ก็สำหรับแนวทางนะครับแนวทางฮานอยโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้ โค้งสุดท้ายนี้ของเรานะครับเนาะที่ว่าผมทำสูตรปรับเปลี่ยนสูตรใหม่เนาะเมื่อวานนี้ก็เข้าไปใน1คู่ตรงๆนะครับเน้นๆด้วยนะครับที่ผมบอกว่าผมเน้นไปที่1นะครับแต่ว่า เกือบจะไม่มานะครับพี่ๆมานอยสุดท้ายนะครับมานอยสุดท้ายนะครับเกือบไม่มานะครับพี่ๆก็มาดูนะครับมาดูว่าตัวเด่นตัวไหนเข้าบ้างนะครับ รอบเฉพาะกิจนะครับผมจะสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจนะครับ537นะครับผมกับ56นะครับ รอบเฉพาะกิจเด่น7นี้เด่น7นี้มานะครับผมแต่37เราไม่มีนะครับ นะครับ37เราไปอยู่ข้างหน้าหมดเลยนะครับผม นะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับส่วนในรอบพิเศษนะครับ483กับ47อันนี้ก็7มาอีกแล้วนะครับแต่ว่า74ไม่ได้จับให้นะครับพี่ๆ นะครับตัวเด่น7ถือว่ามาเด้งแล้วนะครับเด่น7นะครับ อันนี้ก็398เนาะอันนี้378นะครับพี่โอ้เสียดายนะครับเนาะเฉียดไปเฉียดมานะครับ3ตัวนะครับผมเฉียดไปเฉียดมานะครับ ส่วนในรอบปกตินะครับ843กับ05นะครับผมอันนี้ ไม่มีนะครับไม่มีนะครับผม0543เนาะ ส่วนในรอบ VIP นะครับ610กับ08นะครับผม ก็ของเราที่ผมเน้นให้นะครับ1เน้นเด่น1เนาะเด่น1นี่มานะครับแล้วก็10มาเข้าตรงๆนะครับในรอบสุดท้ายนะครับส่วน08นะครับพี่ถ้าเกิดใครนะครับ จับแนวทางในเลขเด่นตารางนะครับที่เหลือนะครับน่าจะมีโชคกันนะครับ8นี่มาเนาะ7นี่มานะครับ1 1มาเนาะ7มานะครับไม่มาแต่9เมื่อวานนี้เลขเด่นตารางของเรานะครับ ถ้าจับคู่นี้เข้าไปที่08อีกนะครับในรอบสุดท้ายนะครับผม นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับเนาะวันแรกนะครับวันแรก นะครับปรับสูตรใหม่นะครับพี่เนาะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเด่นตัวไหนค่อยตามตัวนั้นนะครับพี่ นะครับผมเนาะเพราะแต่เมื่อวานนี้ผมจะเน้นให้ในเด่น1นะครับเมื่อวานนี้ นะครับถ้าเกิดใครตามก็น่าจะเข้าไปที่10นะครับในรอบสุดท้ายนะครับผม ส่วนแนวทางวันนี้นะครับผมก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับพี่ๆ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับพี่ๆเลขเด่นตารางนะครับ เลขเด่นตารางที่ผมจะให้ไป ก็จะมี 8นะครับ0นะครับผม3นะครับ6แล้วก็7นะครับพี่ๆมี3มี7มี8มี6มี0นะครับผมแต่ว่าวันนี้นะครับวันนี้ผมจะคัดมาให้แค่2ตัวเด่นนะครับพี่ๆเนาะคัดมาให้2ตัวเด่นนะครับ ผมให้ไป ที่นะครับก็คือ ผมให้ไปในที่ วิ่ง6นะครับวิ่ง6รูด3นะครับพี่วิ่ง6รูด3นะครับ ส่วนจับคู่นะครับเด่น6นะครับจะให้เด่นละ4คู่นะครับก็จะมี60นะครับ62 67 68 30 36 37แล้วก็38นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนในตัวเจาะตัวเน้นนะครับตัวเจาะตัวเน้น ตัวเจาะตัวเน้นนะครับผมให้ไปที่62นะครับ68 36แล้วก็37นะครับพี่62 68 36 37นะครับสำหรับตัวเจาะ ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อย ผมให้ไปที่เลข3นะครับพี่ๆก็จะเป็น33 3 3 6นะครับ3 6 8นะครับพี่ๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับ ก็ใครไม่ชอบนะครับที่ผมจับคู่ไว้ให้เนาะก็ อาจจะมีบางคู่นะครับที่ยังคงเหลืออยู่เนาะก็จะมี 80 เนาะ80 87 ประมาณนี้นะครับ80 87 นะครับที่ ผมไม่ได้จับคู่ไว้ให้นะครับหรือว่า 70 นะครับเนาะ นะครับ70 78เนาะประมาณนี้นะครับพี่ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ก็ตัวเด่นนะครับเนาะ3นะครับ3แล้วก็ 6 ตัวเด่น ในตารางนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆขอให้มีโชคลาภกันทุกๆคนนะครับผมก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ